สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ อีสานบ้านเนตรพร สวัสดี FC จ้ะ นี่ ป้าพรมีบักม่วงแก้ว แก้วขมิ้นว่าซั่นว่า สิไปย่ำกินว่า แต่เพิ่นบอกว่ามันบ่ค่อยส้มดอกค่ะเพื่อนๆจ๋า เพิ่นว่านะ เดี๋ยวไปย่ำกินกันเดี๋ยวก็รู้ ไปนำกัน เดี๋ยวป้าพรสิย่ำสู่กินเด้อ นี่ ลงมือเลยค่ะ ได้บักม่วงมาลูกหนึ่ง ย่ำง่ายๆ กินง่ายๆ แซ่บคือเก่า ไปเลย ตอนโคโลเคเลโลด แก้วขมิ้นว่าซั่นว่า แก้วขมิ้นกับบักม่วงแก้วเฮา บ้านเฮามันคนละพันธุ์ดีเนาะเพื่อนๆ มันคนละพันธุ์อยู่เด้ ก่อนว่า ตะกี้เฮาเป็นเด็กน้อยหาแล่นเก็บเอายามเวลาฝนตกฝนลงเนาะ บักม่วงมันสิหล่น มันสิมีแค่สองพันธุ์หนึ่ง ตอนที่ป้าพรยังเป็นเด็กน้อย ป้าพรรู้จักแค่สองพันธุ์ บักม่วงแก้วกับบักม่วงน้อยว่าซั่น กับบักม่วงป่า บักม่วงป่านี่ โอ้ย ส้มหูดับตับไหม้เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายามเพิ่นสุกเพิ่นสิมีเอกลักษณ์ของเพิ่น หวานหอมเด้อ แต่ยางเพิ่นนี่คันคอแท้ๆเด้เพื่อนๆจ๋า คันอีหลี บ่ทันได้ยำอยู่พี่น้อง บ่ทันได้กินอยู่ น้ำลายไหลหรอ อันนี้ก็ใส่ขยะเข้าไป ไปแล้ว เฮ็ดกินยากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า พรสิไปยำบัดนี้ มาจ้ะเพื่อนๆ นี่ป้าพรสิใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดหน่อย นี่น้ำตาลปี๊บเนาะ ใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดหน่อย ป้าพรใส่เกลือนำกันไปนิดหนึ่ง เฮ็ดเองแซ่บเองเด้อจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่ ใส่น้ำปลาไป ใส่พริกป่นเข้าไป ประมาณนั้นค่ะเพื่อนๆ นี่ ขาดบ่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่ไปนิดหน่อย พอ มันได้แล้วบ่เนาะ เดี๋ยวป้าพรคนเบิ่งกันเด้อ แซ่บเลยเนาะ ส่ำนี้แหละค่ะเพื่อนๆ บ่มีไอ้หัวหอม บ่มีกุ้งแห้งแล้วค่ะ กินเท่าที่มี เบิ่งหน้าตามันก็น่าเป็นจั่งใด <laughs> เดี๋ยวป้าพรซิมเบิ่งกันเด้อ แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ แซ่บคือเก่า แซ่บๆ จ้ะเพื่อนๆ นี่ละ แซ่บแล้ว นี่ยังเพื่อน นี่ ยำบักม่วงเฮาก็ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังมาก อยู่ในครัว มีหยังเฮาก็จับใส่อันนั้น โอ้ย น้ำลายไหล จักบาทกันเถาะ มีผู้รบกวนย่างไปย่างมาค่ะเพื่อน แซ่บแซ่บ ผสมแห้งเลยจ้ะ พอดีเลย ใส่หัวหอม ใส่กุ้งแห้งลงไปเนาะเพื่อน ป้าพรบ่ได้ใส่ปลาร้าดอกจ้ะ บ่แม่นบ่กินดอกจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ตำบ่ใส่ ทำง่ายๆเนาะเพื่อนเนาะ ง่ายแต่แซ่บคือเก่า คำบักใหญ่โลด บ่ส้มแฮงดอกจ้ะ แก้วขมิ้น พอดี จ้าเพื่อนๆ ป้าพรสิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวกินคำใหญ่กว่านี้เนาะ อยากอายเพื่อนๆ เดี๋ยวสิว่ากินบ่สุภาพ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ